ถูกทางไหมเนี่ยทำไมถนนแถวนี้มันเปี่ยวจังเนี่ยบ้านคนก็ไม่มี จะถามใครดีเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันเด็กนี่หว่าใครเอาเด็กมาทิ้งไว้เนี่ย หนู หนูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย เกือบโดนรถทับแล้วนะ
โอ๊ย
ลูกใครเนี่ย
ลูกแม่ โอ้ยมานี่ลูกมา ตายแล้วแม่ตามหาซะทั่วเลยอ่ะ
นี่ลูกคุณเหรอคะ
เออใช่ค่ะ
คราวหน้าคราวหลังระวังหน่อยนะคะเมื่อกี้น้องเขานั่งอยู่ริมถนนน่ะถ้าฉันมองไม่เห็นนะเกือบโดนรถทับไปแล้วนะคะ
เออขอโทษทีนะคะพอดีว่าฉันยุ่งๆอะค่ะก็เลยไม่ทันได้ดูลูกอะค่ะ
คนเป็นแม่จะยุ่งแค่ไหนอะก็ไม่ควรปล่อยให้ลูกมานั่งริมถนนแบบนี้นะคะ งั้นฉันไปแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ เออคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ฉันชื่อแววค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะแค่อยากจะขอบคุณนะคะ งั้นฉันไปแล้วนะคะ
เฮ้ย กระเป๋าหายไปไหนอะ เฮ้ย กระเป๋าฉันหายไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าโดนขโมยไปอะ ของมีค่าอยู่ในนั้นหมดเลยอะ
เฮ้ยโอ้ไอเด็กเก็บขยะเด็กใบ้หลบไป
เฮ้ย มีอะไรกันอะ
โถเอ้ยบอกให้หลบไปไง อยากเจ็บตัวหรือไงล่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
อ๋ออ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับ
คือเมื่อกี้ค่ะฉันเปิดประตูรถไว้แล้วกระเป๋าฉันหายในนั้นมีเงินเป็นหมื่นๆเลยอะคุณพอจะเห็นไหมคะว่าใครป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆรถฉัน
ผมจะเห็นไงล่ะคุณผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน อ๋อคุณนี่เด็กเด็กคนนี้เลยเด็กใบ้นี่ นี่เมื่อกี้ผมคิดว่าเด็กคนนี้น่าจะเป็นขโมยเห็นไปป้วนเปี้ยนแถวรถคุณน่ะ
จริงเหรอน้องเอาไปจริงเหรอ
โหยคุณดูจากสภาพการแต่งตัวไม่ต้องถามแล้วขโมยชัดๆเนี่ยแหละขโมย
จริงด้วย
งั้นคุณจัดการต่อเองแล้วกันผมชี้เป้าแล้วนะผมมีธุระจะรีบไป
นี่ยายเด็กหัวขโมยเอากระเป๋าฉันไปไว้ไหนเอาคืนมาเลยนะ นี่เอากระเป๋าฉันไปไว้ไหนถ้าไม่คืนฉันจะจับไปแจ้งตำรวจนะ กระเป๋าฉันอยู่ในถุงนี้ใช่ไหม ไม่มี นี่บอกฉันมาเลยนะว่าเอากระเป๋าฉันไปซ่อนไว้ที่ไหน งั้นมากับฉันเลยฉันจะพาไปแจ้งตำรวจ โอ๊ยจะสะกิดอะไรนักหนาเนี่ยยังไงวันเนี้ยแกก็ต้องไปโรงพักกับฉัน โอ๊ยอะไร นั่นมันแม่ของเด็กที่ฉันเจอริมถนนมาสักพักนี้นี่
อ้าว แล้วลูกอะพี่
โอ้ยลูกฉันน่ะหลับไปแล้วรอแกอยู่เนี่ยไหนมาดูดิ ได้เยอะปะวะ
อ่ะ
เฮ้ยกระเป๋าฉัน
โอ้ยแก ได้เยอะพอตัวเลยนะเนี่ยเออว่าแต่ทำไมแกมาช้าจังวะ
โหพี่ติดปัญหานิดหน่อยอะแต่ฉันอาจจัดการเรียบร้อยแล้ว
ปัญหาอะไรของแกวะ
โหพี่จำไอ้เด็กใบ้ที่เก็บขวดขายนั่นได้ปะ
เออ
มันวิ่งเข้ามาขวางทางฉันจนอีเจ้าของกระเป๋าอะวิ่งตามมาทันแต่โชคดีนะที่ฉันอะไหวตัวทันก็เลยโบยความผิดไปให้ไอ้เด็กใบ้นั่นดีนะมันพูดไม่ได้
อืม สมน้ำหน้าอยากแสหาเรื่องดีนะ
ใช่แล้วที่สำคัญนะไอ้เจ้าของกระเป๋าอะก็ดันโง่เชื่อคำพูดฉันด้วยพี่
จริงเหรอ <laughs> เขาถึงบอกไงแกว่าคนโง่นะย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดแบบเรา
เนี่ยไอ้หมอนั่นเอากระเป๋าฉันไปเหรอ อย่าบอกนะว่าสองคนนั้นเป็นมิจฉาชีพเอาเด็กมาล่อให้ฉันลงจากรถแล้วก็มาขโมยกระเป๋าฉันน่ะ แล้วทำไมน้องไม่บอกพี่อ่ะ ได้การละ ต้องถ่ายรูปไว้ เป็นหลักฐาน
แบ่งฉันด้วยนะพี่
โอ้ยอยู่แล้วนั่นน่ะ
แต่คนชั่วยังไงก็ต้องได้รับผลกรรม
เดี๋ยวนี่นี่คุณมาได้ไงอ่ะ
ฉันจะมาได้ยังไงก็ไม่สำคัญหรอกที่สำคัญก็คือเอากระเป๋ากับเงินฉันคืนมา
อะไร คุณพูดอะไรของคุณฮะกระเป๋าอะไรเงินอะไร
หนอยยังจะมาปากแข็งอีก ก็กระเป๋ากับเงินที่แกขโมยฉันไปไงล่ะหรือจะให้ฉันส่งรูปกับคลิปเนี้ยให้ตำรวจ มิจฉาชีพอย่างพวกแกจะได้ดิ้นไม่หลุด
เดี๋ยวคุณมีคลิปได้ไงอ่ะ
คลิปเนี้ยเป็นหลักฐานมัดตัวมิจฉาชีพอย่างพวกแกได้ดีเลยล่ะถ้าไม่อยากให้ฉันส่งให้ตำรวจอ่ะก็เอากระเป๋ากับเงินฉันคืนมา
ยืนบื้ออยู่ทำไมเราเอาคืนก็ไปสิ
นี่ครับ ผมคืนให้คุณแล้วคุณอย่าแจ้งตำรวจจับพวกผมนะ
ทำไงได้ล่ะฉันโทรบอกตำรวจไปแล้วด้วยสิ
ฮะอะไรนะ นี่คุณหลอกพวกเราเหรอ
ทีพวกแกสองคนยังรวมหัวหลอกฉันได้เลยทำไมฉันจะหลอกคืนไม่ได้ มิจฉาชีพอย่างพวกแกไปรับกรรมในคุกก็แล้วกัน
อุ้ยไปเถอะพี่ไปไปไป
เฮ้ยทำไงดีวะ
หยุดหยุดหยุดจะหนีไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
ไปไปให้ปากคำที่โรงพักเลย ไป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 
โหพี่ โดนจับจนได้เลยอะ
ไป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 
ทำไงได้เราโอ้ยแกไม่ดูให้ดี
โห
ไป
อ่ะ
คนสมัยนี้ น้องจะไปไหน เดี๋ยวพี่ไปส่ง น้อง พี่ขอโทษนะที่เข้าใจน้องผิดอ่ะ พี่ผิดเองแหละที่มองคนที่ภายนอกอ่ะ ยกโทษให้พี่นะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงไก่ทอดไม่อั้นเลย เอาไหม งั้นเราหายโกรธกันนะ ดีกัน ไปขึ้นรถ
สวยแล้ว เชิญข้างในครับ
น้ำว้าลูก ทำไมเจ้าอาร์ตเนี่ยมันทำท่าทางแปลกๆแบบนั้นน่ะ
เจ้านายเขาคงดุมั้งพ่อ
เออ งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า รอบริษัทติดต่อมาแต่พ่อเชื่อว่าที่นี่ต้องรับลูกเข้าทำงานแน่ๆ
ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะพ่อ
ไปลูก
เอกสารสมัครงานครับท่านประธาน ดูเหมือนว่าแฟนท่านประธานเนี่ยจะมาสมัครงานที่บริษัทของเรานะครับ
น้ำว้านะน้ำว้า บริษัทมีเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยไม่ไปสมัคร ดันมาสมัครงานที่บริษัทฉัน
ท่านประธานไม่คิดจะบอกเธอหน่อยเหรอครับ
ถ้ามันง่ายแบบนั้นน่ะก็ดีสิ โอ้
พ่อคะ หนูพาแฟนมาให้พ่อรู้จักค่ะ
เออ
สวัสดีครับคุณพ่อ
ดีดิพ่อหนุ่มเนี่ยทำงานทำการอะไรล่ะ
เอ่อ น้ำว้าบอกว่าพ่อน้ำว้าเกลียดคนรวย เราจะบอกฐานะที่แท้จริงไม่ได้ เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดานี่แหละครับ
น่าผิวพรรณก็ดี น่าจะเป็นคุณมีกระตังนะเนี่ย
โหพ่อ หนูไม่พาคนรวยเข้าบ้านหรอกน่ะหนูรู้ว่าพ่อไม่ชอบ
ไม่ใช่ไม่ชอบนะ พ่อนี่เกลียดเลยล่ะ ปล่อยพวกคุณรวยเนี่ย มันเคยโกงพ่อ ทำให้ครอบครัวเราต้องลำบาก ถ้าพ่อไม่เสียท่าในวันนั้นน่ะที่โดนโกงเนี่ย ป่านนี้ชีวิตของน้ำว้าน่าจะดีกว่านี้แน่นอน
เรื่องมันผ่านไปแล้วอะพ่อ ตอนนี้หนูก็โอเคดีอะเรียนก็จบแล้ว เดี๋ยวก็มีงานทำแล้ว นี่ว่าจะไปสมัครงานบริษัทเดียวกับอาร์ตอยู่นี่แหละ
เหงื่อแตกเยอะเลยนะเนี่ย ร้อนหรือพ่อหนุ่ม
นิดหนึ่งครับพ่อ
แล้วแบบนี้เนี่ยท่านประธานจะรับเธอเข้าทำงานไหมครับ
นั่นน่ะสิ ฉันถึงได้กุ้มอยู่นี่ไง
พ่อเห็นอาร์ตที่หน้าบริษัท แต่งตัวดีนี่นะ มองเผินๆเนี่ย นึกว่าพวกผู้บริหาร พูดแค่นี้ถึงกับสำลักเลยเหรอ นี่อย่าบอกนะว่า ว่าว่าใช่จริงๆ อ่ะล้อเล่นล้อเล่น <laughs> พ่อเห็นแกเจ้าอาร์ตมาตั้งหลายปีแล้ว ถ้าแกเนี่ยกล้าโกหกพ่อกับเจ้าน้ำว้าเนี่ยได้นานขนาดนั้นแล้วก็ ก็คงจะเป็นพวกมิจฉาชีพแล้วละ <laughs>
โหพ่อพ่อเนี่ยตลกตลอดเลยนะหนูยิ่งเครียดๆอยู่ไม่รู้จะได้งานทำกับเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
อย่าไปคิดมากเลยนะลูก ถ้างานมันไม่ได้เนี่ย ก็ไปช่วยงานพ่อที่ตลาดก็แล้วกัน
เฮ้ย ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย
น้ำว้า มีอะไรเหรอ
เราได้งานทำแล้วนะอาร์ตที่เดียวกับอาร์ตเลย
จริงเหรอน้ำว้า ดีใจด้วยนะ
พ่อจ๋าหนูเก่งไหมจ๊ะ
ลูกพ่อนี่เก่งมาก ลูกพ่อเก่งที่สุดเลย
เอางี้ไหมครับ ผมขอเสนอให้ปัดเธอตกไปก่อน ถ้าเกิดเธอมาเนี่ยเธออาจจะรู้ความจริงก็ได้
ไม่หรอก รับเธอเข้าทำงานได้เลย ฉันสงสารแฟนฉัน ประวัติก็ดี ขาดแค่ประสบการณ์ทำงาน ก็เลยไม่มีที่ไหนรับหรอก น้ำว้าเป็นแฟนฉันนะ จะให้ฉันใจร้ายกับเธอแบบนั้นไม่ได้หรอก อะไรจะเกิดเนี่ย มันก็ต้องเกิด
พนักงานที่บริษัทเนี้ยดูเป็นมิตรจังเลยนะคะ ยิ้มให้ฉันตั้งแต่เข้าบริษัทจนมาถึงที่นี่เนี่ย
ก็ดีแล้วแหละ น้ำว้าจะได้ไม่เกรงด้วยอ่ะ ถ้างั้นเราแยกกันตรงนี้เลยนะ เราจะได้ไปทำงานที่ห้องท่านประธานด้วยอ่ะ
โอเคจ้ะ
เดี๋ยว ก่อนไปเนี่ย ขอชาร์จแบตก่อนได้ปะ
ที่เนี่ยนะ
อืม
พอได้แล้วค่ะ ไปทำงานได้แล้ว
จ้าที่รัก
นี่มันกระเป๋าเงินของเจ้าอาร์ตนี่หว่า เดี๋ยวก็ไม่มีเงินกินข้าวพอดี
หมาใครคะ
เออ ฉันมาหาพนักงานที่ชื่ออาร์ตจ้ะ นี่จ้ะ
อ๋อ เป็นญาติท่านประธานเหรอคะ
ใครนะ
ก็นี่ไงคะคนในรูป ท่านประธานค่ะ เป็นผู้บริหารของที่นี่
ผู้บริหาร ท่านประธาน
นี่มันกระเป๋าผมเนี่ยครับ พ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมจะไปกล้ามีอะไรกับท่านหรอครับ
พ่อ พูดจาอะไรแบบนี้คะเนี่ยท่านเทินอะไรอ่ะพ่อหมายถึงอะไรอ่ะหนูงงไปหมดละ
แกก็ลองถามท่านประธานดูสิ แฟนของแก ไม่ใช่พนักงานกระจอกตอกต่อยหรอกนะ แต่มันเป็นประธานบริษัทที่จะมาหลอกเรา
จริงเหรออาร์ต อาร์ตหลอกเราทำไมอ่ะ
สันดานของคนรวย ชอบเห็นคนจนเป็นของเล่น สนุกมากใช่ไหมที่ชอบปั่นหัวคนอื่นเขาเนี่ย ทั้งน้ำว้าเนี่ย กับฉันเนี่ย คงถูกแกนินทาลับหลัง คงสนุกปากกับสิท่า
พ่อครับ คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ใครพ่อแก
พ่อครับ ที่ผมทำไปเนี่ย เพียงเพราะว่าอยากจะให้พ่อยอมรับครับ
แกออกไปจากบ้านฉันซะ ไปอยู่ในสังคมของแก ที่นี่ไม่เหมาะแกหรอก
น้ำว้า คือว่าผม
ฉันบอกให้ออกไปไง ตั้งใจทำงานนะลูก อย่าไปคุยกับคนไม่ดีเขาล่ะ
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวครับพ่อ
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่ใช่พ่อแก
พ่อครับ ผมผิดไปแล้วครับ ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยนะครับ ผมต้องทำยังไงอ่ะ พ่อถึงจะยอมฟังและยอมให้โอกาสผมบ้างอ่ะ
ฉันน่ะเกลียดคุณรวย แกเลิกรวยได้ไหมล่ะ
น้ำว้า คุยด้วยหน่อยสิ
อย่าทำแบบนี้เลยค่ะท่านประธาน เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองไม่ดีนะคะ
ไม่เอาแบบนี้สิน้ำว้า
ลูกพ่อพ่อมารับแล้วกลับบ้านกันเถอะ
ค่ะพ่อ
พ่อครับ ถ้าผมไม่ใช่ประธานบริษัท พ่อจะยอมให้โอกาสผมรักกับน้ำว้าใช่ไหมครับ
ทำไม แกทำได้เหรอ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องมาถาม ไม่ต้องมานั่งคุกเข่าแบบนี้
ผมจะยอมถอนหุ้นทั้งหมดออก แล้วผมก็จะออกมาแต่ตัว พ่อให้โอกาสผมเถอะนะครับ
แกไม่ต้องทำแบบนั้นหรอก
ทำไมครับ ผมก็ยอมเสียสละทุกอย่างแล้วนะครับ หรือว่าพ่อยังไม่เชื่อใจผมอีกครับ เรื่องที่ผมโกหกอ่ะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมก็แค่อยากจะให้พ่อยอมรับในตัวผม ผมมันคิดน้อยเองอ่ะ ทั้งที่ควรเข้าหาพ่อด้วยความจริงใจแท้ๆ พ่อให้โอกาสผมเถอะนะครับ
ฉันน่ะหมายถึงว่า แกไม่ต้องถอนหุ้นอะไรทั้งนั้น ฉันไม่ได้โกรธแก
พ่อ พ่อไม่คิดบ้างเหรอคะว่าที่อาร์ตทำไปทั้งหมดอะก็เพื่อที่อยากจะเข้าหาพ่อ
พ่อก็รู้นะ ว่าเจ้าอาร์ตเนี่ยมันไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอก
เอ้าถ้าพ่อรู้ พ่อจะไล่อาร์ตไปทำไมอะคะทำไมไม่ให้โอกาสเขาอะ
ก็นี่แหละโอกาส พ่อเองก็อยากจะรู้ว่า ถ้ามันมีอุปสรรคเข้ามาเจ้าอาร์ตมันจะยอมแพ้ไหม คุณรวยระดับนั้นเนี่ย เขาจะหาผู้หญิงมาแทนลูกสาวพ่อได้อย่างสบาย แต่ถ้าเขารักลูกจริง เขาก็ต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้ลูกสาวพ่อเนี่ยกลับคืนมา แต่ถ้ามันปล่อยมือลูกพ่อเนี่ย เมื่อไหร่ เราก็ต้องดูตอนนี้แหละ ลุกสิ จะคุกเข่าอีกนานไหม
นี่พ่อแค่ทดสอบผมเหรอครับ
ใช่ ฉันน่ะรู้นะว่าแกเป็นคนดี ฉันน่ะผิดเอง ที่ฉันน่ะเอาแต่พูดว่าฉันเกลียดพวกคุณรวย ทำให้ลูกสาวของฉันกับแกเนี่ยเข้าใจผิด คิดว่าฉันเนี่ยไม่เปิดใจ ฉันน่ะเกลียดคุณรวยก็จริง แต่ฉันไม่ได้เกลียดคนดี
แบบนี้ก็หมายความว่า ผมกับน้ำว้า เรากลับมารักกันเหมือนเดิมได้ใช่ไหมครับ
เออ ที่อยากจะแต่ง ก็รีบๆเข้าซะนะ มาขอให้มันไวๆ แล้วก็เลิกทำตัวจนได้สักทีนะ
ชัยโย วู้ น้ำว้าเราเราจะไปเลือกชุดแต่งงานก่อนหรือว่าเราไปเลือกแหวนก่อนดีอะตอนนี้ ผมเบลอร์ไปหมดแล้วอะเอาไงดี
พ่อคะดูสิคะลูกเขยพ่อเนี่ยเพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ย
เพี้ยนแต่ก็รักนะ รักมาก รักที่สุดเลย
อุ้ย อืม
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
อืม